เรื่องข้อต่อและกระดูกแก้มรอให้พังไม่ได้ค่ะ ก็แก้มเริ่มเรียนบัลเล่ต์ตั้งแต่อายุ เก้า ขวบค่ะ จนกระทั่งตอนนี้ สิบ กว่าปีแล้วค่ะ เรียนจบเกรดแปดเรียบร้อยค่ะ เริ่มต้นด้วยการไปช่วยคุณครูค่ะ เข้าไปสอนในคลาสทั้งเด็กเล็กแล้วก็เด็กโตเรียนรู้ว่าต้องสอนยังไงอะไรยังไงค่ะ จนกระทั่งตอนนี้มีคลาสเด็กเล็กเป็นของตัวเองแล้วด้วยค่ะ มาเริ่มเรียนโยคะฟลายได้ประมาณ สามถึงสี่ ปีแล้วค่ะ โยคะฟลายรู้สึกว่าหนักกว่าบัลเล่ต์ยิ่งเข้าไปอีกค่ะ เพราะว่าเราต้องขึ้นไปโหนบนผ้าแล้วก็เหมือนต้องใช้กล้ามเนื้อแบบยืดหนักมากๆเลยค่ะ ถึงอายุจะยังไม่มากนะคะ แต่การเต้นบัลเล่ต์หรือว่าการเล่นโยคะฟลายหรือทำกิจกรรมในชีวิตประจำวัน เราต้องใช้การยืดของกล้ามเนื้อ และการเคลื่อนไหวของข้อต่อกระดูกเป็นอย่างมาก จึงทำให้แก้มเน้นเรื่องนี้เป็นพิเศษค่ะ ใช้งานมาหนักขนาดนี้ค่ะ เลือก Venita Collagen ค่ะ เวนิต้ามีส่วนผสมที่มีคุณภาพพรีเมียม Dipeptide Type วันที่ช่วยในเรื่องของผิวพรรณทำให้ผิวของแก้มกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นค่ะ และในส่วนที่สองนะคะยังมี Type ทู plus ยู ซี ทู ที่ช่วยในเรื่องของข้อต่อกระดูก หรือว่าบรรเทาอาการปวดเมื่อยหลังจากที่แก้มไปออกกำลังกายหนักๆมาค่ะ และในส่วนที่สามนะคะ Venita Collagen ยังช่วยในเรื่องของสุขภาพของเล็บค่ะ และสุดท้ายนะคะ Venita Collagen ของเรายังช่วยในเรื่องของผมสุขภาพดี และเงางามแบบนี้เลยค่ะ ก็ล่าสุดนะคะ หนูได้ไปเข้าร่วมประกวด The Presenter Idol สองพันยี่สิบสาม นะคะ และได้รับตำแหน่งรองอันดับ สอง The Presenter Idol และ Miss Charm Perfume Thailand ค่ะ สำหรับหนูคิดว่า Venita Collagen มีส่วนช่วยเต็มๆค่ะ เพราะระหว่างไปประกวดนะคะ หนูต้องไปเก็บตัว ทั้งซ้อมยืน ทั้งซ้อมเดิน ส้นสูงนี่มาเต็มเลยค่ะ แต่เรามั่นใจว่าเราทำได้ มันเลยส่งผลออกมาสู่ภายนอก ขอบคุณค่ะ แก้มก็อยากจะฝากว่าอย่าลังเลกับเรื่องสุขภาพเลยนะคะ ยิ่งถ้าเราไม่รีบดูแล มันก็จะยิ่งเสื่อม และถ้าหากเจ็บป่วยขึ้นมา มันก็จะยิ่งส่งผลเสียต่อการใช้ชีวิต จนอาจทำให้พลาดโอกาสหลาย ๆ อย่างไปเลยก็ได้นะคะ โอกาสสำคัญของแก้มเกิดขึ้นได้ เพราะ Venita Collagen ซองนี้ค่ะ